สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่โลตัสสาขามหาชัยนะคะ พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพามาดูและซื้อของลดราคาที่โลตัสกันนะคะ ในวันนี้ของที่พวกเราเลือกซื้อมาคือเห็ดโคนขาวหิมะ และแหนมตุ้มจิ๋วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณกันเลยนะคะ
จากโจทย์ซื้อเห็ดขาวหิมะมาในราคา 14.25 บาท และซื้อแหนมตุ้มจิ๋วมาในราคา 2 ชิ้น 54 บาท จากปกติชิ้นละ 29 บาท 2 ชิ้น 58 บาท ของ 2 อย่างรวมกันราคาอยู่ที่ 68.25 บาท อยากทราบว่าบิลนี้ที่ลดราคามาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ การหาค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดจากใบเสร็จนะคะ ข้อมูลจากใบเสร็จนะคะ ราคาก่อนลดนะคะอยู่ที่ 72.25 บาทค่ะ ส่วนลดนะคะจะอยู่ที่ 4 บาทค่ะ ราคาหลังลดนะคะอยู่ที่ 68.25 บาท สูตรการคำนวณค่ะ เปอร์เซ็นต์เท่ากับคูณ 100 นะคะ การคำนวณนะคะ เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 4.00 หารด้วย 72.25 คูณด้วย 100 ค่ะ จะเท่ากับ 5.54% ค่ะ ดังนั้นส่วนลดในบิลนี้คิดเป็นประมาณ 5.5% ของยอดก่อนลดค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ